ใจบุญมีไส้เด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
แต่ละวัดหรือว่าในแต่ละอารามนะครับก็จะสามารถ ถือว่าเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ นะครับในสมัยเป็นกฐินหรือที่เราเรียกว่ากฐินโรงงานของคุณตาเทียมนะครับ นะครับผมในนามตัวแทนของทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับได้ เดินทางมาร่วมอนุโมทนา อ่า อ่าอ่า
นะครับผมส่งมอบความสุขในรูปแบบของหมอลำวงใหญ่นะครับผมระเบียบวาทศิลป์เต็มวงชุดใหญ่
ใส่ลงนี้ กระแสลมพัดมาที่เรือดีคนคอยเวลา จำคำอายสัญญาใจไม่ไว้ก่อนนะจะอยู่เมืองนานแล้วนะคนบอกมาเหมือนสัญญา โทรหาอายแต่บอก ไอติมกับก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวด้านโน้นก๋วยเตี๋ยวตุ๋น คุณราตรีนะคะ เหมาเขามา
ไป ที่พันดูบนพัดดู กันเดือนหกเมาทับหันผู้ใจไม่เลือกได้คนหรือมีบาทไทยมีเกลือ หรือว่าเรือทีเดียวอีสาน
ยิ้มอ่อนๆวันหวานไปนะครับผมพี่น้อง อาสู่กันแล้วกันได้ ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา สามัคคี โอ้สาวเหลี่ยบางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญขอให้น้องอ่อนดีให้น้องเขา ขันบ่อยู่บ่เศร้าแดนจะบ่มีแฟนสาวพ่อเดียวแล ลงไทยก็เบาจนมา สื่อบ่สื่อนกเขาบ่ไอ้คนบ่ลอ นกไทยนกเขา ขันบ่อยู่บ่เศร้า ยามน้องแรงใจแงนแทงใจ ตาน้ำดี ของพันจากใจฉันมองด้วย หากใจ มันคง ผ่อนคลาย และเป็นเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง
บ้านน้องลงลงลงมา บ้านชาวอ้อยงามน้ำแม่พระโคของอายนะ แค่ ฟังเขาเอิญให้เป็นก่อนนาง
มองต้องเราใจกัน เปิดจูทั้งเก่าเอาหน่อยมารับเพื่อเสี่ยวเอ้ยอย่ารอ
พี่แลรู้เปล่าตั้งแต่มันนาน
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ปัญจศีลานิยาจา มา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตังพุทธมังคลัง
เอทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาธโวเมสุนันตุ พุทธังสรณัง ปัจจานิกติยัมปิกาตุ มา ราสลาสามิ
ยาจวินาสเมนตุ อา สัมมาปณิทิสเตตัมมังปรโมตตวิยาจยะตา นันจะสัพพะโทจะธัมเมสุเอตัมมังเอตัมมังปรโมตมังเอตัมติสานิปาจวังมาสัพพะธรรมสัพเพสุวังยังระมังปะเนสุ
วาติโห
โห
เยสุปโยตา ปนัสสานันเถนะภิกามิโน อุติบุญญมานาอิโหตุขีนัง ปยิตา อวิรุณหิจันทา นิพพานติทีลา
ติตัสสะตปฏิโกนานาเทสะโกโมสิตาปะทังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาเทนายโยอัญชลีกรโย อนุตตรังโกยะเตตังปริโภปะตยะปัตตาจะ ยา สัพพะปาปิเตนะโหตุ
ยะโย ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วิปันตรายโย ทิอาโร ธรรมาวาทันติอายุ
ไปไหนกันมา แล้วเดี๋ยวแม่จ้างให้ฟรีไม่ไหม
มามาหาป้าอย่าไปกินน้ำเหล้า
ของตาจวบจ่ายแล้ว
มาซื้อด้านหน้าได้เลยนะคะ
แสงไฟส่องเส้นทางสมัยย้อนได้ ความรู้สึกยังบังเทพจารึกไว้ในใจห่วงอาวรณ์ขออวยพรให้
พร้อมด้วยคณะผู้นำนะครับจากบ้านลุงของเฮาขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
มหากฐินขึ้นเนาะครับ ครับ ในมื้อนี้ก็
แสนบาทนะครับเจ้าภาพบอก เสียค่าหมอลำใครทำให้หมอลำแสดงไม่ได้วันนี้เนาะที่ไม่เกี่ยวข้องให้อยู่เฉยๆหรือไม่ก็ถอยออกไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไป ทำการจับกุมผู้ก่อเหตุนะครับ ให้ความร่วมมือกันนะครับ ผู้ใดอยากเสียค่าหมอลำให้เจ้าภาพสี่แสนก็ อีกแล้วครับเจ้าภาพว่า มาครับเนาะผมอยากให้ สนุกสนานกันเมื่อนี้ผู้มี
อยากให้เขาเลยบอลนี่แต่ละปีปีเดียวปีหนึงปฏิทินฉะนั้นก็ขอร้องพี่น้องทุกคนครับมวนตลอดพ่อแม่ครับเพื่อว่าจะตีจะขากันเพิ่นบอกนะครับขอบคุณพี่น้องครับ
หนึ่งกล้องวงจรปิด ผมสำรวจเบื้องแล้ว มีทุกมุมครับ กลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับพี่น้องนะ ขอบคุณครับผม